เช็ครายชื่อด่วน สี่ จังหวัดในภาคตะวันออก ซึ่งกรมที่ดินได้กำหนดเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีระยะเวลาการดำเนินโครงการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และจะสิ้นสุดการเดินสำรวจออกโฉนดในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ซึ่งก็เหลือระยะเวลาอีก สาม เดือน ในการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินให้กับประชาชนตามโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ในเขตภาคตะวันออกนั้น กรมที่ดินได้กำหนดให้ สี่ จังหวัดที่จะมีการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน ได้แก่ หนึ่ง จังหวัดระยองครับ สอง จังหวัดชลบุรีครับ สาม จังหวัดจันทบุรีครับ และ สี่ จังหวัดตราดครับผม ซึ่งมีข้อมูลว่าใน สี่ จังหวัดนี้มีหลายพื้นที่ที่กรมที่ดินได้ดำเนินการเดินสำรวจออกโฉนดและแจกโฉนดไปบ้างแล้ว หากพ่อแม่พี่น้องประชาชน ในเขตภาคตะวันออก สี่ จังหวัดนี้พื้นที่ใดได้รับการเดินสำรวจออกโฉนดไปแล้ว รบกวนเป็นกระบอกเสียงแจ้งข่าวบอกกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบด้วยนะครับ ส่วนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นกรมที่ดินจะกำหนดเดินสำรวจออกโฉนดใหม่ทุกๆปีครับ ซึ่งจะมีข้อมูลออกมาจากกรมที่ดินในการกำหนดแผนปฏิบัติการเดินสำรวจออกโฉนดในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งหากมีข้อมูลชัดเจนออกมาแล้ว ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับสำหรับในปีงบประมาณ หกสิบสี่ นี้ยังเหลือระยะเวลาอีก สาม เดือนในเขตภาคตะวันออก สี่ จังหวัด จังหวัดระยอง ชลบุรี จันทบุรี และตราด รอติดตามข่าวสารการดำเนินการจากกรมที่ดินในเขตพื้นที่ ซึ่งจะแจ้งประกาศ กำหนดการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน ผ่านทางผู้นำท้องที่ครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินโดยเร็วในทุกๆเขตพื้นที่เลยนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ หากมีข่าวสารความคืบหน้าสาระน่ารู้อัปเดตที่เป็นประโยชน์ ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วน ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าสาระน่ารู้อัปเดตที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ